แล้วก็ของมาแจกกันนะครับ FC
ทันไหมไม่ทัน ทันไหมทันไหม
เหรอทันไหม
ทันบ้างครับวันนี้ครับ
ทันไหมหมดหรือยัง
หมดแล้วครับ
โอ้เกลี้ยงถังครับ FC
อร่อยครับ หมดแล้วเนาะ
หมดแล้วครับ
ไม่ทันครับเซอร์ไพรส์นี่ครับ
น้ำดื่ม
จะบอกนะว่าโอ้ ขับมาบอก
มาก่อนก็ได้นั่งหน้า <laughs> มาก็ได้ยืน
หมดแล้วยังน้อง
เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อย ขายดีขายดี
ไม่ทัน
ครับแล้วก็เครื่องดื่มนะครับ เครื่องดื่มเครื่องดื่ม ครับ โอ้ นี่นะครับโอ้นะครับ FC ขายเองส่งเอง เองส่งเอง รถคืนเขาก่อน ครับครับเอาเลยครับเอาเลยเอาเลยไม่เอา เอาเลย
ป้าโอกัสโอ้ขอบคุณป้าโอกัสครับ
คุณโอกัส พี่โอกัสนะครับ เพื่อนป้าเป็นกับป้านะ
ครับ
โน่นนะครับเขาส่งเขาขาย ใครเป็นผู้ส่ง
คุณโอกัสครับขอบคุณครับคุณโอกัส
โอ้คุณโอกัสเหรอ คุณโอกัสเนาะ
ดื่มน้ำก็สดชื่นขึ้นมาครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
จริงป่ะนะถามจริง
นะ
ถามจริงกินข้าวหรือยัง
กินแล้ว
กินแล้วจริงนะ
กินแล้ว
แล้วลุงหว่างมากับใคร
มากับรถลุง
แปดคนลุงพลป้าแตน
อยู่ในร่มตรงไหนเนาะ
บรรยากาศ
อ้าวเริ่มแดดแล้วครับ FC
แต่ว่ารถแล้วเนาะหน้ามักกระโทกโลกนะบ้านเรากับมักกระโทก
2 บาทกับชีบดแล้วมาพาเราไปขับรถ
ไปรอบๆตรงนี้
ลุงหว่างมากับใครคะ
มากับรถลุง
มากับไอ้สมบัติบอก
มากับรถลุง
ผมมากับลุงเลย
เออ
รถลุงว่างวันนี้ก็ขอติดรถมาด้วย
เออ
ไอ้บัตรได้มากับใครกับลุงบอก
วันนี้แม่ลืมโทรศัพท์อาม่าสนใจเสื้ออาม่าเขาเกิดวันจันทร์เขาบอกว่าวันจันทร์สีอะไร ไม่มีสีเหลืองใช่ไหม มีสีส้มเนาะ เพราะว่าอาม่า
ดูบรรยากาศกันนะครับ FC
แม่ก็เลยบอกว่าไม่รู้ว่ามี
นี่นะครับดูบรรยากาศก็ ทุกคนนะครับ มาเป็นกำลังใจให้ลุงนะครับ อย่างมีความสุขกันทุกคนนะครับ FC ครับแล้วก็ขอให้ลุงป้านะครับ สู้ๆนะครับ แล้วก็ผ่านพ้น เรื่องเร็วๆร้ายๆไปได้ด้วยดีนะครับ FC ครับอะไรก็เราก็ไปกัน นี่ก็เราก็ไป <laughs> พูดไปคุย ไปดูกันแต่ละกลุ่มนะครับ แต่ละกลุ่มแต่ละก้อนนะครับ FC ตรงนี้นะครับ
อันนี้มันโอมไลท์ ครับ โอ้ย ไปรษณีย์มาส่งอะไรใคร
ไปรษณีย์
ครับผม
โอ้ตรงนี้ร่มนะครับ FC
ไปกับทีนา
เพราะว่ามันมีต้นไม้ใหญ่นะครับนี่นะครับ
เพราะว่าตอนนี้ก็ให้
ต้นไม้ซำสาใหญ่
ไปพอกัน
นะครับ FC
ด้วยนะครับ
ครับแล้วก็ถ่ายคลิปนะครับถ่ายคลิปอย่างเดียวก่อนนะครับ FC
คืนหมอกพอก แมนครับผม <laughs> ก็ คืนก็พักผ่อนเต็มที่ตื่นมามันก็เลย
เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ก่อนนะครับ FC
นอนรับเขาจะว่าเนาะ
ดูฝั่งนี้ก่อน แล้วก็พี่แดงนะครับ แล้วปานยะอาซินะครับ FC
จำพันลงคลิปไม่ได้เลยเนี่ย
เฮ้ยทำอะไรกันเนาะ
ฮะเครื่องข้างกึ่ง
โอ้แต่ของฉันอยู่นี่เร็วนะ
โอ้เจ้าเด้งดีจังเลยตั้งแต่มา
200
โอ้ก็เหมือน 600
ของคุณสาวปาน600ของค่อย200 ฉันเติมเน็ตเมื่อวานนี้
แต่ลงเอาลงเอาเดี๋ยวก็เด้งขึ้นเดี๋ยว
เพราะวันนี้น่ะดีมากเลยนะนั่งอยู่ประมาณ10 นาทีได้แล้ว หรือ15 นาทีอย่างช้าสุด แต่ถ้ามันจะปาดงโอ้ประท่านเขาเลยคิดเป็น100 200คือกัน
เขาไปหาไว้
บอก ไปหาใส่ล่ะถ้าบอกบ่เพื่อนลุงจริง ใครอยู่มือนี่นะคือว่าโอเคอยู่เด้อเฮ้ย
เราก็ยืนอยู่ตรงนี้นะครับ FC
โอ้ยยายหนิงวันนี้เก็บยางไหมเนี่ย ค่อยน่ะ เจ้าเข้าไปดูในคลิปค่อยมุดตื้อแล้วค่อยไปเก็บยาง เรียบร้อยแล้วก็ยังไม่ได้มาน้ำหมูเนาะ ค่อยกะ
ตรงนี้ก็
เอาก็เขาคนเดียวเขาไปเก็บช่วยเขาก่อนแล้วค่อยมาแต่ยังไม่ยัดกระสอบนะไปเก็บเฉยๆมาให้เขายัดเองเขาก็เก็บเสร็จนะ
พี่แดงนะครับ ลุงจิมมี่นะครับ FC แล้วก็แม่พีนะครับ นี่
ที่แรกเราบอกว่าเฮ้ยพ่อแถนจ้างเอาดีไหมเขาบอกว่าไม่ต้องก็อยากไปเฮ็ดนะเนี่ยเหมือนกัน
ขากล้องไปนะครับ
นะ
FC
โอ้ก็ไม่เยอะหรอกก็6 สอบ 7 สอบประมาณนี้แหละ
นี่นะ
แล้วแต่
ใช่เนาะผมก็พูดไปมั่วๆนะครับ
7 กระสอบประมาณนี้
กี่วินาที
แต่วันนี้รู้สึกว่า40
นี่นะครับ เป็นความอบอุ่นนะครับที่
5 มีดแล้วแต่
ยูทูบเบอร์หลายช่องนะครับ มาให้กำลังใจ
บ้านก็ได้ซ้ำกันแหละ
ลุงพลป้าแตนในวันนี้
ครับเดี๋ยวก็ดู
ค่อยไม่
นะครับ
รอบๆก่อนนะครับ FC ดูบรรยากาศรอบๆก่อน
เจ้าอยู่วันนึงบอก
เรา
อ๋อแต่มันก็ครึ่งเดียวก็ไม่ได้กินทีเดียวหมดนะ
ครับวันนี้ก็ทุกคนก็มาให้กำลังใจลุงป้า
ซึ่งกันและกันนะครับ
เต็มสองฝั่งทางข้างถนนเลยนะครับ
คนพอไม่เห็นเจ้า
ป้า
เออ
โอ้
ได้ชัยชนะ
มีนะ
เป็นอย่างยิ่งว่านะครับ
บอกนึกว่า10 มีดป้าที่โทษ ค่อยไหนยังค่อยกรีดมีด
คงจะส่งกำลังใจมา
ระวังรถระวังรถ
เป็นมีดเป็นหินก็เลยนั่น
เหมือนเรา ที่อยู่ตรงนี้นะครับ ที่ส่งกำลังใจมาโดย
อ๋อก็คือกันนั่นแหละ
นะครับดูคลิปให้นะครับ แล้วก็ดูโฆษณาให้นะครับแล้วก็
ยังน้อยเดียวแต่กี่ทีละครึ่งเพราะว่าฝนมาบ่อยมันก็ไม่ทัน
คอฟฟี่นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ย่าหนิง
ครับอะไรก็อยู่สอง
กินอะไรแล้ววันนี้นะ
ทางฝั่งทางนะครับเต็มเลยนะครับ
ทุกท่านนะครับ
ทุกคนทั้งหมดนะครับ
เออมักกะลีห่อ
ทุกคนทั้งหมด
บอกว่าข้าวเหนียวเรามีนะ
ปลา
มาคอยให้กำลังใจลุงนะครับ FC
จะซื้อในนี้
แล้ว
นี่ครับ
บ่หรือมาจะขาย
5644 นะครับผม
โอ้ย
ไลน์
หมดแล้ว พอดีให้พ่อพีใส่บาตรด้วยแล้วก็แบ่งมาให้ลุงด้วยแล้วก็
คืนเด้อนะครับเจ้านี้ก็เราก็พบยูทูบเบอร์หลากหลาย
ให้น้องเมย์
เขาจะอิ่มอยู่แล้วน้ำนั่นน้ำนี่เดี๋ยวมีไอ้นั่นนี่มา
คนแต่ว่าไม่ได้รายชื่อ
ท่านอยากสนับสนุนนะครับ
เยอะแยะของกินน่ะ
ช่องใดนะครับก็สั่งผ่านช่องนั้นๆได้เลยนะครับ
ก็มันหมดแล้ว
ฝากไว้นี้ครับ
ครับก็ก่อนจะลง
ก็ยังหนิงอยู่ทางนี้แต่น้ำมันอยู่ทางนู้น
คลิปก็ฝากนะครับผลิตภัณฑ์
แต่ว่าตรงนี้ก็มีแล้วตำกล้วยกับตานี
นะครับของ
ตำกล้วยตานีเดี๋ยวค่อยจัดนะคะ
ครับช่องไม้ทีซีสกินนะครับไม่ว่าจะเป็น ทีซีคอฟฟี่
อันนี้มันก็
ไหน
ครับอะไรก็เดินไปอีกก่อนนะครับ FC มาตรงนี้มากลุ่มตรงนี้อีกนะครับ นี่ยูกินะครับอยู่ตรงนี้แล้วก็แอด ชิด
แค่รักลุงพลก็มีคนเกลียดเราแล้วไม่ต้องห่วง
สวัสดีครับเข้าสู่ช่องแดง
อิสระผู้ถูกใจมากเลย
แม่ตีสวัสดีครับ
มันเป็นที่เราเบิดแห้งมาเลยกันยังมีแห้งมาชมอยู่เนาะ
โอ้ยมันขึ้นนั่นเต็มที่มันขึ้นนั่นเต็มที่
แต่ทะลุ
แม่น
นะครับ
เป็นยังกันคืนนี่ได้ยินข่าวนะ เป็นยังกันกับพี่เก่านะ
มีแต่กลับมานอนมารับบอกซะมันประกาศนอนเลย
ปล่อยให้ชิดพูดครับนี่คือ
ชิดรู้ดีสายไปเพื่อเอา
ร้อน
เสียงแอชิดอย่างเดียวนะครับตอนนี้
จักคนเมื่อคืนนี่จักคน
นะ
จักคน
ต้องถามไม่ยุกิแล้วแหละ
ทำไม
ฮะ
ทำไม
เป็นทุนหลัก ครับผมจะเอาเรื่องราวของคนอื่นมาพูดในช่องคลิปเลยนะครับ พูดเรื่องของคิดเนี่ยว่าคิดจะแดกอะไรแต่ละวันนะครับ เราก็อย่าไปปั่นเราอย่าไปสนใจครับ ถ้ารู้ว่าเขามาพูดปั่นหรือว่าเขาอาจจะหวังดีกับเราก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่
สั่ง
ท่าน
ไปแล้ว
ผมขอพูดตรงนี้ว่าของผมไม่ชอบให้ใครมากล่าวพาดพิงถึงบุคคลที่สามในช่องผมครับ ถ้ามาพูดมาพูดเล่นมาพูดหยอกกันก็ได้ครับผมเนาะนะครับ ผมคุยกันได้กับทุกคนครับเรื่องเล่าของผมอ่ะก็ขอบคุณครับที่เอาเรื่องเล่าของผมไปนะครับ
เดี๋ยวขอตัวลงไลฟ์จะพาไปเดินทัวร์นะฮะเป็นธรรมเนียมของ
แล้วก็ให้ทุกคนได้มีรายได้
ก่อนลงไลฟ์พี่เสือจะพาไปเดินทัวร์ก่อนนะว่าบรรยากาศโดยรอบนั้นเป็นอย่างไรบ้างเนาะนะครับ
เนาะ นะ คือเรื่องราวของผมมันถ้ามันน่าสนใจก็โอเคครับ
แอดมินก็มานะฮะ
ก็ดีใจด้วยนะ
แล้วใครอยู่ออฟฟิศครับผม
แต่ไม่มีก็แบ่งกันด้วยรายได้อะ
วันนี้นะครับมาให้กำลังใจลุง ย้ายออฟฟิศมาอยู่ที่นี่นะฮะ
น้องกี้น้องกี้
ยังรับออเดอร์ปกตินะ
น้องกี้
ก็แล้วแต่ทุกคนนะครับผมนะ
ครับผม 092
ครับแล้วก็ลุงวางก็ให้ดู
กำลังใจ
ตาม
เวียใช่ไหมเป็นเพื่อนน้องกี้
ริมถนนนะครับ FC
วี
ก็ที่นั่ง เรียงรายอยู่นี่ก็คือยูทูบเบอร์นะครับยูทูบเบอร์กกอก
ว่าเป็นเพื่อนกับน้องกี้
นะ
ที่อยู่ด้วยกัน
อ้าวเห็นใครเนาะมา เห็นท่านครูนะครับ FC
ชื่อจริงอย่างเวียชื่อจริงอย่าง
สวัสดีครับ โอ้นี่นะครับเจอแล้วนะ <laughs> ยังหาอยู่ยังขาดอยู่คนหนึ่ง
ขาดอยู่ใครขาดใคร
นี่ไงเจอแล้ว
เหรอ
มาครบแล้วเนาะนี่
มากับใครลุงหวัง
โอ้ มากับรถลุง
เหรอ
ทำไมท่านปูไม่มากับเรา
ฮะ
มากับรถลุงเมื่อเช้านี่
มามอไซค์
โอ้โหเก่งจัง
มามอไซค์
โอ้เอามอเตอร์ไซค์มา โอ้ ไม่ไปนั่งรถตู้เย็นสบาย ขี่มอเตอร์ไซค์ก็เย็นสบายเนาะลมพัด
เย็น เย็นดี
<laughs> มากับใคร
มาคนเดียว
จริงเหรอ
จริง
เอ๊ะทำไม แอบมาคนแอบมาสงสัยจะมีคนมาซ้อนท้ายแล้วมั้ง
ไม่มีไม่มี
<laughs>
ไม่มี
เออจริงนะ
ล้วนตัวตลอดนะ
เดี๋ยวเอาคลิปก่อนนะ แล้วก็เดินรอบๆอีกก่อนนะครับ FC
คุณวงสายยานนะครับผมขอบคุณ
รอบๆก่อนครับ FC จบคลิปนี้ก็ได้กันนะครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงหว่างกันด้วยนะครับ FC ครับ วันนี้ก็มาคอยให้กำลังใจลุงป้านะครับ ขอบคุณ FC ใจดีทุกคนนะครับ ขอบคุณมากมากนะครับที่มากดไลค์เป็นกำลังใจให้ ลุงหว่างนะครับ แล้วก็ชมคลิปชมโฆษณาให้ลุงหว่างนะครับก็ขอให้ FC ทุกคนทุกท่านนะครับอยู่ดีมีความสุข มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ